99 98
เตะมึงรู้เฮียมีผู้บัญชาอยู่สนามเฮียเตะเขาสองทีอ่ะไม่ขอโทษเขาด้วย
92
ถามดังๆดิ
95
หยุดหยุดหยุดเริ่มใหม่ บอกเริ่มใหม่100ถอยหลังเริ่ม ดังๆ
99 98 97 96 95 94 93 92 91 90 89 88
โอ้โห หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกบ้ามากครับ ไม่ใช่บ้าอะไรนะครับ บ้าอำนาจครับนี่ในสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าโอ้โหมงโลกปักหัวกันเป็นแถวเนี่ยครับ คือเรื่องของเรื่องคือ Facebook พระจันทร์ลายกระต่ายออกมาโพสต์คลิปนี้ครับ ในคลิปนี้ที่เห็นนี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทางเจ้าของคลิปก็บอกครับเนี่ยครับคือเตะฟุตบอลด้วยกันอีท่าไหนไม่รู้ครับ แพ้จึงสั่งให้ปักหัวเนี่ยครับผู้ชมครับ คนที่สั่งนี่นะครับเป็น คนที่นั่งหน้าห้องรอง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับเห็นว่าภาค2นะครับ ก็คือไม่รู้ว่ารองท่านไหนนะครับเนี่ยครับคือทางพระจันทร์ลายกระต่ายนะครับเขาโพสต์คลิปแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเตะฟุตบอลด้วยกันไม่พอใจนะครับ สั่งให้ปักหัวหัวปักในสนามฟุตบอล มันมีแต่นักกีฬานะ ไม่มีคำว่าผู้บังคับบัญชา ไม่มีคำว่าลูกน้องกันหรอก น้ำใจนักกีฬายังไม่มี ถ้ายศและตำแหน่งสูงกว่านี้ ต่อไปในภายหน้า ผู้ใต้บังคับบัญชาลำบากแน่นอน ภาค2แม่งเถื่อน ป๊อบ67เล่นฟุตบอลแพ้แล้วสั่งให้ปักหัว สนามฟุตบอลไม่ใช่ศูนย์ฝึกนะครับสารวัตรแถมยังใช้วาจาพาดพิงไปถึงหน่วยงานอื่น เป็นหน้าห้องรองผู้บัญชาการแล้วยังไง ใหญ่ ใหญ่นักเหรอ นี่โอ้โหนี่ในคลิปเราจะเห็นว่าคือมีการสั่งให้ปักนะครับแล้วก็นับตามนะครับบอกให้เริ่มใหม่ด้วย นี่โอ้โหลองไปดูคลิปครับ
99 98
เตะมึงรู้เฮียมีผู้บัญชาอยู่สนามเฮียเตะเขาสองทีอ่ะไม่ขอโทษเขาด้วย
92
ถามดังๆดิ
95
หยุดหยุดหยุดเริ่มใหม่ บอกเริ่มใหม่100ถอยหลังเริ่ม ดังๆ
99 98 97 96 95 94 93 92 91 90 89 88